อ่าครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับกะมื้อนี้เจอช่องหนุ่มหนองคายอีกคลิปหนึ่งนะครับนะ กะพอดีว่า ผมไปอ่านข่าวนะครับกะข่าวหลายมื้อละ ประเด็นดราม่าเนาะเรื่องอ่าโรงงานมาม่านะครับ พอดีหิวข้าวครับพี่น้องนี่มาม่า เดี๋ยวสิต้ม บ่ต้มดอกเดี๋ยวผมจะลวกละครับลวกปกติแหละ นะ เบิ่งกินสิกินเบิ่งมันจะติดโควิดบ่ นะครับ เออคนคือย่านคักแท้ ย่านมาม่านะ บกวนก็มีนี่ครับมาม่าสองห่อ ย่านอยู่ครับย่านบ่อิ่มนะ <laughs> บ่ได้ย่านโควิดดิ มาม่าสองห่ออุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับตัววัดอุณหภูมิน้ำนะครับ เพราะว่า ถ้ามีเชื้อติดมาจริงๆเนี่ยเชื้อโควิดเนี่ย ถ้าเชื้อตัวเนี้ยโดนความร้อนในน้ำเดือด ที่เจ็ดสิบองศาขึ้นไปนะครับยังไงเชื้อมันก็ตายเนาะ เดี๋ยวผมสิวัดให้เบิ่งว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ย มันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนี่นะครับ นี่กาน้ำร้อน เสียบไว้แล้ว นะ แต่ว่า นะครับเดือดแล้วนี่ นี่แต่ผมจะใส่ตัวนี้วัดนะครับแต่ว่าขออนุญาตถอดปลั๊กก่อนเพื่อความปลอดภัยเด้อย่านตายอยู่ย่านไฟช็อต <laughs> นะครับ ครับเปิดมาแล้วนะครับนี่ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วได้ปลั๊กหม้อหุงข้าว นะครับอยากรู้คือกันนะว่าอุณหภูมิการน้ำร้อนเนี่ยมันร้อนเท่าไหร่นะครับ จุ่มเลยนะครับ ปึ๊บเข็มแลนแล้วพี่น้อง หืม ดูสิเท่าไหร่ อ่า เข็มหยุดแล้วนะครับ บ่ชัด มันไม่ซูมเดี๋ยวนะ มันคือบท อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อาจจะมืดก็ได้ เดี๋ยวผมเบิ่งคร่าวๆนะครับ เอา ลงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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  ดูวิ่งไปที่ อ่า หยุดแล้วนะครับ ครับเมื่อกี้อุณหภูมิอยู่ที่แปดสิบองศานะครับแปดสิบองศาเด้อในการน้ำร้อน กะเดี๋ยวผมกะสิแกะซองมาม่านะครับกะสิลวกมาม่านะครับเราจะกินให้เบิ่งนะ สักครู่นะครับ ผมกะแกะแล้วนะครับนี่ มาม่าเด้อ นี่หลักฐานแกะแล้วนะครับซองเปล่า ลวกนะครับบัดนี้ ดูสิมันจะติดโควิดตายไหม <laughs> นะครับ พากันย่านย่านหลายย่านโควิด ขี่หดตดหายนะครับ แค่แต่มันสุกอะ กดน้ำร้อนใส่เลยนะกดน้ำร้อนใส่ มึงดูเชื้อโควิดมันสิมีบอ ปิดฝาครับ ปิดฝาแล้วก็รออีกสามนาทีนะเดี๋ยวนะ นี่ อุ้ยน้ำหก <laughs> บอกอย่างเดี๋ยวเสร็จนะครับเดี๋ยวรออีกสามนาทีเจอกันครับ อ่ะครับผม ผ่านไปละสามนาทีนะครับนี่มาม่านะครับพร้อมกินแล้วนะครับเบิ่งดู ตายปะกินมาม่านี่พากันย่านคัก ย่านไรก็บ่ต้องกินเด้อมาม่ากินอย่างอื่นนะครับ อืม นี่มาม่าร้อนๆเลยนะครับ ฮ้อนเลย อ่า เดี๋ยวกินให้ดูนะครับ อืม อืม บอกเลยนะครับ มาม่า อร่อยนะครับ อย่าไปย่านโควิดนะ อยู่ในมาม่านะมันบ่มีดอก เพราะว่าเขาเจ้าผลิตด้วยเครื่องจักรนะครับ การบรรจุกับบรรจุด้วยเครื่องจักร จะมีคนสัมผัสก็คือ การขนย้ายกล่องนะครับ การขนย้ายกล่อง การแพ็คแพ็คก็คือการไอเส้นมาม่าเข้าซองเนี่ยคือเครื่องจักรเข้าไปแล้วก็เครื่องซีลนะครับบ่ได้ถือมือมนุษย์นะครับ นะจะถือมือมนุษย์คือกล่องมาม่านะครับกล่องมาม่าสัมผัสภายนอกคือกล่องมาม่าเด้อ ตัวเส้นไม่ได้สัมผัสมือมนุษย์นะครับ ก็บ่ต้องดราม่ากันอันนี้ทำให้ดูกินให้ดูด้วยนะ นี่กินให้เบิ่งพร้อมนะ คันย่านผู้ใดย่านก็บ่ต้องกินมาม่านะครับเด้อกินอย่างอื่นแทนนะครับ ประเทศไทย เออนี่กินให้ดู อืม อืม ครับผม ก็เป็นว่า คลิปนี้ก็โอเคนะครับเนาะ อืมกินมาม่าให้หมู่เบิ่งนี่แหละเอาโอเคครับผมไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและกดติดตามครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ